สวัสดีครับช่องทีเด็ดฟุตบอลวันนี้นะฮะวิเคราะห์วิจารณ์ให้ทัศนะฟุตบอลรายการสำคัญทั่วทุกมุมโลกนะฮะไม่พลาดทีเด็ดดีๆนี้สามารถกดติดตามกด Subscribe เข้ามาได้นะครับโอกาสจะถึง 80-90% เลยนะฮะก็เรามาให้ฟุตบอลน่าเชียร์แบบนี้ทุกวันนะครับสามารถตามกันมาได้นะวันนี้จะไปที่ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเป็นสคูปี้นะเปิดบ้านพบดินาโมซาเกร็บคู่นี้แข่งตี 2สนามนาซิอองนาอารีนาโทดอร์โปเอสกี้นะ ชื่อมันยาวไปไหนเนี่ยสนามเนี่ย <laughs> ก็เจอกันมาเกมหนึ่งล่าสุดเสมอกันมานะฮะมาดูฟอร์มซาเกร็บกันหน่อยทีมดังอยู่แล้วจากโครเอเชียก็6เกมหลังชนะ4เสมอ2ยังไม่แพ้ใครฟอร์มดีมากส่วนสคูปินะฮะ6เกมหลังชนะ2เสมอ2แพ้2ฟอร์มใช้ได้เลยผลงานเจอกันมาล่าสุดเสมอกันมา 2-2 นะครับ ดีนาโมซาเกร็บไม่แพ้มา12เกมล่าสุดนะผลงานแล้วก็ 2-2 นะแล้วก็ซาเกร็บไม่แพ้นัดเยือน4เกมแล้วนะครับฟอร์มดีนะขอดูฟอร์มเจ้าบ้านหน่อยสกูปี้เสมอซาเกร็บมา 2-2 นะแล้วก็ไปเยือนแพ้ลินคอนเลดอิฟนะฮะ 2-0 แล้วก็สกูปี้เปิดบ้านชนะลินคอนเนี่ยนะแล้วก็สกูปี้ไปเยือนเฟเนเวเช่เสมอ 2-2 นะครับเปิดบ้านแพ้บัคคานี่นะ 2-0 แล้วก็เปิดบ้านชนะอาดิไมจานะ3-0ใช้ได้ผลงานนะไม่ได้แย่เลย มาดูทีมเยือนหน่อยซาเก็บล่าสุดก็ชนะสลาเวนมา 5-1 นะแล้วก็เสมอสกูปี้นะ 2-2 แล้วก็เปิดบ้านชนะโลโคโมติว่าซาเก็บเนี่ย3-2 เปิดบ้านชนะไฮดุกสปิริตนะฮะ4-1 เปิดบ้านเสมอสปาร์ตักคาวาน่านะครับ 3-3 แล้วก็เปิดบ้านชนะเซนิค่านะครับ3-0 ยิงเยอะด้วยว่ะยิงแต่ละลูกนะ5ลูก2ลูก3ลูกยิงเยอะจริงเกมลุกโหดเหลือเกินสำหรับซาเก็บนะเชื่อว่าวันนี้ไม่น่าพลาดอะไรนะราคาก็แพงนิดนึงลูกนึงนะก็เชื่อว่าซาเก็บน่าจะเก็บชัยได้นะอ่ะเชียร์ซาเก็บดีกว่าคิดว่าน่าจะไม่พลาดสำหรับคืนนี้นะครับส่วนคู่ที่2ครับสำหรับฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกคืนนี้ครับเป็นแชมร็อกโรเวอร์เปิดบ้านพบลูโกเลตนะฮะคู่นี้แข่งตี 2สนามกีฬาทัดลาวนะฮะเคยเจอกันมาเกมนะลูโกเลตเก็บชัยมาได้นะครับฟอร์มช่วงหลังลูโกเลตนะฮะ6เกมหลังชนะ5เสมอ1ฟอร์มดีสุดๆเลยส่วนแชมร็อกโรเวอร์ครับก็ฟอร์ม6เกมหลังนะชนะ3เสมอ2แพ้เกมเดียวแต่โดยรวมมันก็ใช้ได้นะครับช่วงหลังนะสะดุดยาวเลยนะตั้งแต่แพ้เนี่ยนะ ก็ลูโกเลตไม่แพ้7เกมล่าสุดแล้วแมตช์ที่แล้วโดนไป 3-0 นะโอ้โห มาดูฟอร์มแชมป์ล็อกกันหน่อยล่าสุดก็ไปเสมอนะด็อกเฮด้า 1-1 นะแล้วก็แพ้เนี่ย 3-0 นะแล้วก็เสมอฮิมาเนียน 0-0 นะครับเปิดบ้านชนะฮิมาเนียน 3-0 ไปเยือนชนะฟิลฮาม 1-0 แล้วก็ไปเยือนชนะเซนต์แพทริก 2-1 นะเจอรายการใหญ่ไปไม่เป็นเหมือนกันนะโดนไป 3-0 แมตช์นี้ไม่มีอะไรเสียต้องบุกใส่คิดว่าโดนอีกนะราคาเปิดมาก็ มันมีครึ่งครบลูกอ่ะนะแต่ลูกหนึ่งก็ยังเชื่อว่าทีมเยือนน่าจะเก็บชัยได้นะมาดูฟอร์มทีมเยือนกันหน่อยลูโกเลตล่าสุดเสมอนะ CSKA 2-2 แล้วก็ชนะเนี่ยแชมล็อก 3-0 นะครับเปิดบ้านชนะโลโคโมทีฟนะพอดดิฟ 2-0 นะฮะแล้วก็ไปเยือนชนะ ซูดเยสกา 1-0 นะฮะแล้วก็ไปเยือนชนะเซนเทป 3-0 แล้วเปิดบ้านชนะซูดเยสกา 2-0 ดูแล้วทีมเยือนแม่งเกมลุกดียิงเยอะด้วยนะฟอร์มชุดหลังดีมากๆไม่แพ้ใครเก็บชัยได้ค่อนข้างเป็นกอบเป็นกำนะฮะน่าจะเชียร์ทีมเยือนโลโกเลตมากกว่านะราคาต่อไม่แรงด้วยนะครับย้ำชัยไปกลับวันนี้นะเชียร์ทีมเยือนได้เลยชอบทีเด็ด2คู่แบบนี้ก็สามารถตามกันมาได้นะครับเปิดทุกลีกเปิดทุกราคาจริงๆนะฮะก็มาเลือกกันนะฮะลองก็สวนได้เลยนะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับขอให้ทุกท่านลุ้นฟุตบอลให้สนุกเฮงๆรวยๆวันนี้สวัสดีครับ